สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ วันชัยสอนสิรินะครับได้ออกมาตอบโต้พรรคเพื่อไทยอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับเตือนด้วยนะครับว่าระวังให้ดีนะครับเดี๋ยวอาจจะไม่ได้เป็นรัฐบาล ไทยโพสต์พาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่าสววันชัยยันประกาศเขี่ยอุ๊งอิ๊งไม่ขัดกับเจตนารมณ์ของประชาชน แคนดิเดตเพื่อไทยไม่ได้มีคนเดียว เริ่มต้นอย่างนี้ครับ วันชัยสอนสิริได้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่พรรคเพื่อไทยและนักวิชาการบางส่วน ได้แสดงความเห็นตอบโต้กรณีที่นายวันชัยเนี่ยเคยระบุก่อนหน้านี้นะครับว่ามีสวหรือว่าสมาชิกวุฒิสภาบางส่วน จะไม่โหวตให้กับแพทองธารชินวัตร หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย ถ้าหากว่าแพทองธารได้คะแนนเสียงสนับสนุนมากที่สุด จะถือว่าเป็นการไม่เคารพกับเสียงของประชาชน นายวันชัยอธิบายอย่างนี้นะครับบอกว่าผมเนี่ย แสดงจุดยืนมาตลอดแหละครับ ว่าถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยได้สสเกิน250เสียงขึ้นไป และเสนอนางสาวแพทองธาร ผมก็เลือก ส่วนพรรคพวกของผมเนี่ยสวบางส่วนหรือพรรคการเมืองอื่นซึ่ง เท่าที่ผมได้ยินมาเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่เอาด้วยกับนางสาวแพทองธาร เวลาประชาชนเลือกเขาไม่ได้เลือกนางสาวแพทองธารนะครับ แต่เขาเลือกพรรคเพื่อไทยนะครับ เพราะว่าพรรคการเมืองแต่ละพรรคเนี่ยสามารถที่จะเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้3คนดังนั้น ไม่ถือว่าเป็นการขัดกับเจตนารมณ์ของประชาชนส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าตัวเลือกแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ได้มีแค่แพทองธารเพียงคนเดียวเท่านั้นนี่ครับ การพยายามจะเอามาผูกกันว่าพรรคเพื่อไทยถ้าชนะและจะได้แพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย เป็นข้อเสนอที่ไม่น่าจะถูกต้องครับ เพราะว่าคนจะเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นเรื่องที่ประชาชนทั้งประเทศและสภาต้องโหวตกันนะครับ ตอนนี้สภาเนี่ยยังไม่ได้โหวตว่าจะเอานางสาวแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีดังนั้นพรรคเพื่อไทยอาจจะต้องไปตกลงกับพรรคการเมืองอื่นเพื่อหาชื่อที่ไม่ใช่ชื่อของแพทองธารและคิดว่าสภาเนี่ยจะให้ผ่าน เพราะถ้าหากว่าดึงดัน หรือว่าแข็งขืนต่อไปเนี่ยเผลอๆพรรคเพื่อไทยอาจจะไม่ได้เป็นรัฐบาลนะครับ และถ้าหากว่ารวมเสียง ได้ไม่ถึง376เสียงเพื่อโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีจะทำให้เกิดสูญญากาศทางการเมืองหรือไม่เนี่ย นายวันชัยอธิบายอย่างนี้ครับบอกว่าไม่เกิดแน่นอนแล้วครับ เพราะว่ารัฐธรรมนูญกำหนดเอาไว้แล้วนะครับว่าถ้าหากสภาโหวตกี่ครั้งก็ไม่เกิน376เสียงมันก็จะนำไปสู่ก๊อก2ไงครับ คือการเสนอชื่อบุคคลที่3หรือว่าบุคคลภายนอกเนี่ยเข้ามาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี แต่เท่าที่ผมประเมินเนี่ยผมเชื่อว่าสามารถโหวตกันได้นะครับเพราะว่างานนี้ มองดูตรงๆอย่างไรก็คงไม่มีใครสามารถรวมเสียงได้376เสียงหรอกครับถ้าไม่ใช้เสียงของสวด้วยยกเว้นสสเนี่ย สามารถที่จะรวมเสียงกันเองได้เกิน376เสียงกรณีนี้จะไม่ต้องใช้เสียงของสวแม้แต่เสียงเดียว แต่โดยหลักการเนี่ยผมเชื่อว่าคงไม่มีซีกใดซีกหนึ่งหรอกครับที่สามารถรวมกันได้ถึง376เสียงนะครับ เพราะฉะนั้นในคราวนี้เนี่ยผมจึงขอประกาศว่าเพื่อต้องการให้เป็นเสียงของประชาชนอย่างแท้จริงและไม่ต้องการให้เสียงของสวเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยผมขอแนะนำนะครับ ว่าสสที่มี500คนควรจะรวมกันเองให้ได้376เสียงขึ้นไปนะครับเพื่อให้สามารถเป็นรัฐบาลได้โดยที่ไม่ต้องแคร์เสียงของสวแม้แต่เสียงเดียวครับ